สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในคลิปนี้จะนำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มาเทียบกับผลการออกรางวัล แบบตรงงวดข้ามงวด เริ่มจากการเทียบแบบตรงงวด ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ผลการออกรางวัล เลขท้ายสามตัวบน เก้าเจ็ดเก้า สองตัวล่าง หกหนึ่ง เลขเด่นงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เจ็ดเก้า เข้าสามตัวบน เก้าเจ็ดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ผลการออกรางวัล เลขท้ายสามตัวบน ศูนย์หกสาม สองตัวล่าง ศูนย์เก้า เลขเด่นงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสาม เข้าสองตัวบน ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เลขเด่นของงวดวันที่ สิบหก สาม สี่ หก เก้า ห้า ศูนย์ เทียบเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคแบบข้ามงวด งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขท้ายสามตัวบน เก้าเจ็ดเก้า สองตัวล่าง หกหนึ่ง เลขเด่นของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกหนึ่ง เข้าสองตัวล่าง ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ผลการออกรางวัลสามตัวบน ศูนย์หกสาม สองตัวล่าง ศูนย์เก้า เลขเด่นของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ศูนย์หกสาม เข้าสามตัวบน ศูนย์เก้า เข้าสองตัวล่าง ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เลขเด่นของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมคือ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม หก เก้า
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ